ทีนี้มาแร่เรื่องของการชี้แจงเหตุระเบิดระหว่างการเก็บกู้ภายในห้องน้ำของปั๊มปตทกันบ้างค่ะล่าสุดเนี่ยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาเขามีการชี้แจงเหตุระเบิดระหว่างเก็บกู้ภายในห้องน้ำสถานีบริการน้ำมันปตทตะลุโบซึ่งเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาได้รายงานความคืบหน้ากรณีเหตุระเบิดภายในสถานีบริการน้ำมันปตทริมถนนสายสี่หนึ่งศูนย์ปัตตานียะลาตำบลตะลุโบอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีซึ่งเกิดขึ้นหลังช่วงของวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าหลังจากเจ้าหน้าที่หน่วยทำลายวัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ได้เข้าดำเนินการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดภายหลังได้รับแจ้งว่ามีพบวัตถุต้องสงสัยค่ะ
จากการตรวจสอบก็พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้นำระเบิดแสวงเครื่องแบบตั้งเวลาไปยบซ่อนไว้ภายในห้องน้ำคนพิการจำนวนสองโลกครับภายในเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีเจ้าหน้าที่สามารถเข้าดำเนินการเก็บกู้และเคลียร์ระเบิดลูกที่หนึ่งซึ่งยบอยู่ภายในโถสุขภัณฑ์ฝั่งเด็กทางด้านขวาของห้องน้ำได้สำเร็จอย่างไรก็ตามครับในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดโลกที่สองกับก็ยบอยู่ที่บริเวณโถสุขภัณฑ์ฝั่งผู้ใหญ่ทางด้านซ้ายของห้องน้ำเมื่อเวลาประมาณ
ค่ะ
สิบเก้านาฬิกาเออเข้าไปกับเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีวัตถุดังกล่าวได้เกิดทำงานขึ้นแรงระเบิดส่งผลให้ดาบตำรวจปิจิตรพานเวชชาชีวีเจ้าหน้าที่ชุด อี โอ ดี ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้แรงนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เข้าเก็บรวบรวมวัตถุพยานรายละเอียดนะครับเพื่อแรงติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
ปันพือก็ตามค่ะทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนานะคะก็ได้ประณามการกระทำอันโหดร้ายที่มุ่งสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่สาธารณะซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทางนี้ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนพบเบาะแสหรือว่าบุคคลต้องสงสัยสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาที่หมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งจำให้ขึ้นใจเลยนะเบอร์นี้หนึ่งสามสี่หนึ่งโทรได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเพื่อจะรวมกันเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะถ้าน้องบ่าวก้าวโทรไปแจ้งนั้นเขาไม่มีการเปิดเผยข้อมูลว่าคนนี้เป็นคนมาแจ้งเขาจะเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับเพื่อจะป้องกันแล้วก็เซฟหรือว่าเขาเรียกว่ารักษาความปลอดภัยให้กับผู้แจ้งด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ อืม อ่า ถูกต้องนะครับ